ก็สวัสดีตอนเที่ยงๆครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 10 มิถุนายนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:50 น.แล้วครับทุกคน ก็จะเดินทางไปคลองจั่นนะครับ พอดีไปรับของที่ คลังถูกดีบางวัวมานะครับ ก็เข้าคลังตั้งแต่ 8 โมงครับทุกคน เพิ่งได้ออกมา ก็ลูกค้าใช้รถทั้งหมด 10 คันครับ ได้ 8 คันนะครับ ของพอแค่ 8 คัน ก็ใช้เวลาเช็คของนานมากครับผม เพราะลูกค้าให้คนรถไปเช็คนะครับ แต่ที่จริงมันต้องลูกค้าต้องเช็คของให้เสร็จก่อนค่อยเรียกรถเข้ารับนะครับ เหนื่อยจัดเลยทุกคนงานนี้ เดี๋ยวรอดูทีมงานครับว่าจะพาวิ่งทางไหน
เสียงไว้เร็วๆไปเฮียมา
ก็ไปทางไปที่คลองจั่นนะครับทุกคน เขตบางกะปินะครับ ลาดพร้าว 101 นะครับผม ก็มีพี่ๆมาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ว่า อยากลองวิ่งลาลามูฟดูงานพอมีวิ่งไหม ผมแนะนำพี่เกียร์ไปแล้วนะครับ ว่าไม่ให้วิ่งเป็นงานประจำนะครับ แนะนำให้วิ่งเสริมไปก่อน ลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าราคามันถ้าเราไม่ขยันวิ่งหรือว่าเราวิ่งงานไม่เป็นอย่างเงี้ย อยู่ยากครับผม ก็เลยลองให้แกวิ่งลองให้แกวิ่งเป็นงานประจำไปก่อน เอ้ยโทษทีครับผมลองให้แกวิ่งเป็นงานเสริมไปก่อน ถ้ามันโอเคค่อยออกจากงานประจำมาวิ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถไปตัดสินให้ได้นะครับว่า ได้หรือไม่ได้หรือว่ายังไงนะครับ เพราะภาระแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอทีมงาน ไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ปั๊มบางจาก บางวัวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าแกจะพาวิ่งเส้นไหนไปครับทุกคน เราจะเป็นผู้ตามที่ดีครับผมวันนี้ เดี๋ยวเดินทางกันครับผม เดินทางกันครับทุกคน ก็งานนี้เป็นลูกค้าเก่าผมเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับแกหายไป แล้วแกกลับมาเรียกแอปเนี่ยคันนี้รับงานได้นะครับแกบอกว่าขอรถ ทั้งหมด8 คันแกบอก ผมบอกเลยว่างานนี้หยาบจัดอะ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งแค่งานนะครับเราต้องไปเช็คของด้วยมันไม่ใช่หน้าที่เรานะครับบางที ตามจริงลูกค้าต้องหาคนมาเช็คของนะครับแล้วก็ให้รถไปขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะทุกคนหาทางเข้าก่อนไม่รู้ว่าแกจะพาเข้าตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า อันนี้เราจะกลับรถเข้าบางนาตราดขาเข้านะครับ โอ้ผมเสียวจังเลยทำไมไม่เลยไปหน่อยนู้นไปกลับเกือกม้าหน่อย ถ้าคนอื่นกลับได้เราก็ต้องกลับได้ครับทุกคน เดี๋ยวดูกันว่าจะกลับได้ไหม ตรงนี้รถมันเยอะนะครับ และชนกันบ่อยด้วยหน้าโลตัสแต่บางปะกงเนี่ย โอเคหลังบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าก่อนครับผม มาเลย โอ้ควันดำมากเลย คันนี้ ก็งานนี้วิ่งเป็นงานนอกนะทุกคน ราคา 1,300 บาทนะครับแกรับมา ก็ระยะวิ่งน่าอยู่ประมาณ 70-80 โลประมาณนี้นะทุกคน แต่มันเสียอย่างหนึ่งมันเสียเวลานี่แหละเราต้องไปเช็คของเนี่ย ถ้ากลับรถตรงนี้ผมแนะนำให้ตีวงกว้างนะทุกคนเพราะว่าเราจะเข้าได้เลนเดียวครับ เนี่ยออกมามันจะอยู่เลนนี้พอดีเลย ถ้าเราตีวงแคบอ่ะมันจะบานนะครับ จะบานออกไปขวางทางคนอื่นเขานะทุกคน ว่างแล้วหลังว่างแล้วไปเลย วิ ปาดหน้าหัว ไปทางไหนเนี่ย ผมก็งงกับเกียร์แกจะพาวิ่งเส้นไหนอ๋อด่วนไปเลยไปด่วนก็ด่วน สงสัยจะขึ้นทางด่วนใน มอเตอร์เวย์หมายเลข7ครับทุกคนดูแล้ว มาเดินทางไปคลองจั่นครับผมเที่ยวนี้ สินค้าไม่เยอะนะครับ ประมาณครึ่งตู้แต่ก็หนักอยู่เพราะมันเป็นน้ำมาทุกคน พวกเป๊ปซี่ พวก นมพวกอะไรเนี่ย น้ำเปล่าเนี่ย ครึ่งคันก็แหนบยุบอยู่นะครับ แกน่าจะพาวิ่งมอเตอร์เวย์หมายเลข 7ไปแหละดูแล้ว ทำเวลาหรือเปล่า ว่าเอาไปลงกว่าจะเสร็จนะทุกคนก็ต้องใช้เวลาลงอยู่พอสมควร ไม่รู้ว่าตอนลงจะได้แยกหรือเปล่านะ ถ้าได้แยกนี่ก็เซอร์ไพรส์เลยแหละ หน้างานมันไม่ได้หมูเสมอไป ครับผม ที่แรกผมว่าจะไม่มานะครับงานนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าหน้างานเป็นยังไง แต่ว่าคันนี้บอกว่าอยากลองนะครับ ก็เลยบอกให้แกรับงานมาเลย ผมรู้อยู่แล้วว่างานมันเป็นยังไง ผมเคยไปวิ่งอยู่นะครับ งานเจ้าเนี่ย แต่คันนี้อยากลองเขาอยากลอง เขาบอกอยากเปิดประสบการณ์นะครับ ผมก็เลยมาจัดมาถ้างั้นไปก็ไปอยู่ พอดีวันนี้ผมไม่มีงานด้วยนะครับ ก็เลยไปก็ไปไปวิ่งช่วยกันก็เลย มันดีอย่างหนึ่งก็ผมการทำงานนะ เราหารถมา8 คันนะมันเป็นทีมงานเดียวกันหมดนะครับ คุยกันรู้เรื่องนะทุกคน ถ้าเอาคนอื่นเข้ามาวิ่งร่วมด้วยนี่บรรลัยเลยแหละ ผมบอกเลยมันเทิงอ่ะ เพราะว่างานมันได้โลนะครับ ไปทุกคนเราเดินทางบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7ครับผม มุ่งหน้า กรุงเทพครับ ก็ถึงด่านจ่าย เงินค่าผ่านทางแล้วครับผมด่านลาดกระบังนะครับ ก็ขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลข7มานะครับทุกคน ก็ผมจะวิ่งตามคันนี้นะครับเพราะว่าของผมกับคันนี้ลงที่เดียวกันนะครับ แล้วก็อีก6คันเอาไปลงที่โกดัง ในซอยใกล้ๆกันนะทุกคน เป้าหมายปลายทางของเราคือลาดพร้าว101นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 19 นาทีครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับทุกคน เหมือนฝนจะตกเลย ก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเราจะลงเสร็จกันกี่โมงนะครับ เดี๋ยวว่าจะหางานแอปกลับสักเที่ยวหนึ่งนะครับ กลับมาทางบ้านนะทุกคน สัก 400-500 นะครับ งานโกดังก็ไม่ออกครับผม โกดังอาหารเสริมเรา พรุ่งนี้น่าจะออกนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เขาไม่เบิกทั้งสองที่เลยครับ ทั้งชลบุรีแล้วก็ดอนเมือง จ่ายตังค่าผ่านทางไงครับ ไม่ต้องรอไปเสร็จนะครับผมออกเลย ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าแกจะพาไปลงไหน จะไปลงศรีนครินทร์ เลยหรือเปล่านะครับ เพราะจากเนี่ยไปถึงพระราม 9ถนนศรีนครินทร์น่ะ ไม่มีด่านเก็บบัตรค่าผ่านทางแล้วนะทุกคนวิ่งฟรีนะครับตรงเนี้ย ทางพิเศษระหว่างเมืองนะครับ ไปเดินทางกันต่อครับทุกคน เดี๋ยว เจอกันตรงไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ Let's go ก็ตอนนี้ผมกำลังจะวนลงถนนศรีนครินทร์นะครับทุกคนก็ต้องเปิด GPS ครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ลาดพร้าว101ช่วงไหนนะครับ GPS ว่ามันจะให้เราไปกลับรถนะครับแต่ว่าเราไปวนซ้ายลงใส่ถนนศรีนครินทร์ไปบางกะปิได้นะครับ ก็ต้องไปพระราม 9ดินแดงนะครับ ถ้าเราวิ่งตรงไปเลย2เลนขวาจะเป็นทางด่วนศรีรัตน์มุ่งหน้าดินแดงนะทุกคน แล้วก็ เลนกลางแล้วก็2เลนกลางจะไปถนนพระราม 9นะครับเราต้องชิดซ้ายนะทุกคน ลงตามป้ายถนนศรีนครินทร์นะครับ นะทุกคนมันมีคันหนึ่งอยู่ข้างผมเดี๋ยวเขาไปก่อนครับ นะเขาก็เลือกที่จะไม่ไป ไปถือผมจะได้ไปถ้าไม่ไปก็เบียดให้ผมเข้า ไม่ยอมด้วยทุกคน เดี๋ยวให้เขาไปก่อนครับ เจ้าก็ได้เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 42แล้วนะทุกคน ตาม GPS บอกว่าถึงปลายทางประมาณบ่ายโมง 3 นาทีนะครับ ก็ลงจากมอเตอร์เวย์หมายเลข 7มาแล้วครับผม เผายันหรือเปล่ารถผมเวลาเบรกมันดังนะทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอันใด เปิดไฟเลี้ยวขวาครับผม เพราะว่าเลนนี้ไปวนขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลข 7ไป สุวรรณภูมินะครับชลบุรี ก็วิ่งถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าบางกะปิครับผม แล้วก็จะไปเลี้ยว ขวาตรง แยกบางกะปินะครับ เพราะว่าซ้ายมันไปลาดพร้าวใช่ไหมทุกคนเราจะไปเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเดี๋ยวนะครับคุณนวมินทร์หรือเปล่าใช่ครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนนวมินทร์นะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนนวมินทร์แล้วก็ไปเข้า เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงเข้าถนนโพแก้วนะครับ GPS บอกว่าไปซ้ายน่าจะเร็วกว่าหรือเปล่า ไม่ทุกคนวิ่ง ไปนี่ก็ได้ อันนี้ก็เร็วเหมือนกัน GPS บอกว่าให้ไปเข้าลาดพร้าว101นะครับ เราไปเข้าถนนโพแก้วมันก็เร็วเหมือนกันนะครับ วิ่งง่ายๆครับผมเอาให้สบายตัวเองนะครับ ก็ไปได้ทั้งสองทางนะครับ ก็เดินทางบนถนนศรีนครินทร์ กันต่อครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมถึงแยกบางกะปิแล้วครับทุกคนก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนวมินทร์นะครับ
อีก300 เมตร ใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3202
ก็ตรงไป เสรีไทยนะครับ รามคำแหง ถ้าฝนมานี่ลำบากเลยทุกคนทำงานลำบากเลยแหละ เพราะดูแล้วมันเหมือนจะลงหน้าร้านมากกว่านะถ้าให้ผมดูอะ ใจเย็นนิดนึงครับรถเยอะครับผม มันเป็นเรื่องปกตินะครับใครอยากจอดก็จอด นะเห็นไหมผมบอกแล้วไม่เชื่อผม มันเป็นเรื่องปกติ ของประเทศนี้ ทุกคนว่ามันแปลกไหมทุกวันนี้เหมือนเราขับรถอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
เหมือนเราขับรถลำบากกว่าเดิมอ่ะทั้งที่รถมันก็ไม่ได้เยอะนะ ผมก็สังเกตตัวผมเองเหมือนกันนะ เหมือนว่ามัน ขับรถอ่ะในเมืองอ่ะเหมือนมันลำบากกว่าเดิมยังไงไม่รู้ มันระวังยากกว่าเดิมอ่ะทุกคน
3202
ก็ตอนนี้ผมอยู่ ถนนนวมินทร์นะทุกคน ก็จะมุ่งหน้าถนนโพแก้วครับผม ก็ผมวิ่งถนนนวมินทร์มาสักพักแล้วนะทุกคน ประมาณ 5-6 กิโลนะครับ ก็จะถึงถนนโพแก้วนะทุกคน ตาม GPS บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนโพแก้วนะครับ
ซ้ายเข้าสู่
ลัดไปลาดพร้าว101ได้ครับผม มันจะทะลุกันนะครับกับซอยลาดพร้าว101เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
ถนนโพแก้ว
ออกขวาครับผม รถหลังไม่มีครับ ยังไม่ได้เปิดแอปดูเลยครับทุกคนจะมีงานให้กลับไหม ผมก็ไม่กล้าเปิดนะครับ ไม่รู้ว่างานนี้จะเสร็จกี่โมงครับทุกคน เพราะว่าไปขึ้นของก็ครึ่งวันแล้วอ่ะ รอให้งานเสร็จก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ว่าจะหางานกลับไหมหรือว่ากลับเลยนะครับ วันนี้เปิดไฟพามาเพื่อให้คันหลังรู้ว่าเราเบรกนะครับ ก็ตาม GPS บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนโพแก้ว4ครับผม มันแมนบ่เนาะมันแมนบ่เนาะ ลูกค้าบอกว่าเป็นโกดังนะครับ มันใช่หรือเปล่า โอ้ตกหลุม แต่ก่อนนะผมวิ่งงานผมชอบมาจอดรออยู่แถวนี้ทุกคน เพราะจากนี้ไปมันมีร่มไม้อยู่นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ใกล้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ปตท.ทุกคนปตท.โพแก้ว ก็โซนนี้งานกระบะตู้ทึบมันจะออกเยอะอยู่นะครับ เพราะว่างานกระบะธรรมดาก็ออกเยอะเหมือนกัน มาจอดรอถ้าเราลงของเสร็จเช้าบ่ายก็มาจอดรอได้ครับผม
อีก200 เมตร
หางานกลับไปทางชลบุรีมันก็พอมีอยู่ทุกคน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับผม สงสัยจะได้เข้าโกดังกันก่อนมั้งดูแลวกระแทก ที่จริงไปเข้าฝั่งนู้นก็ได้นะทุกคน แต่ว่าผมว่าเข้าเนี่ยมันจะง่ายกว่านะ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยลาดพร้าว 101
นี่พี่ๆเขาก็รองานอยู่ทุกคน ตีวงนิดนึงนะครับ ซอยค่อนข้างแคบครับผม มาใครมามันแต่บรรจบทุกคนมาเข้าพร้อมกันหมดเลยเป็นไปได้ยังไง มาใครมามันนะ ผมวิ่งตามกับวิ่งตามรีโวมา แต่พอมาถึงเนี่ยเข้าพร้อมกันหมดเลยทุกคน แน่นอนจริงๆโอ้ยโกดังนี้คุ้นยังเลยผมว่าเหมือนผมเคยมารับงานอยู่แต่ก่อนมันเป็นโกดังให้เช่า มันเป็นเหมือนทาวน์เฮาส์อะทุกคน ใช่แน่ๆเลย ผมว่านี่ถ้าใช่นี่ฮาเลยนะผมบอกเลย มันทึงอะ ใช่หรือเปล่าประตูไหนประตูไหนประตูไหนเดี๋ยวผมเข้าซอยกันครับผม นี่ไงทีมงานเรามาถึงแล้วจะจอดกันยังไงประเด็นนะ โอ้ งานงอกเลยทุกคนหาที่จอดไม่ได้ เดี๋ยว เราเคลียร์พื้นที่ก่อนใจเย็นทุกคน ผมบอกแล้วว่างานนี้ไม่ธรรมดา แล้วลงกันยังไง ผมบอกแล้วไม่เหมือนที่ผมคิดไว้เลยซื้อหวยไม่ถูกหรอกผม
แล้วไอ้ รถน้ำอ่ะ ไหนไอ้เจ้าของบ้านเนี่ย
ดูที่จอด
จอดอยู่ไม่ได้เหรอพี่
ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าเราจะได้เดินทางไปไหนกันนะครับ
หน้าบ้านเขาพี่ ใช่
ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอม ออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ